ดูแล้วสังเกตดูไอ้ที่ขายนี่มันแหมวัวเมื่อวานมัน
วัวกินฟาง
หน้าไปคิดสู้จะสู้ไม่ได้
พ่อกับพี่นาย
ดันกันต้องคนไปผูกลูกโดนกันเลยเลย
เราจะไปดูแม่ลูกเพิ่งออก พอละเปล่า
ตีที่ไหนเราตีมันโอ้โหหนี
ไปไกลไม่ได้
หายเลย ตีก็ไม่เจ็บมันตีลูกเจ็บเจ็บอะไรเยอะ ตีมันมาเดี๋ยวมันก็กระแทกแขกกระแทกใส่กูกูก็ไม่กลัวมันไม่เจ็บ้
อันนี้ชื่อนาคออกลูกมาเป็นตัวเข มๆ อันนี้ชื่อทองออกลูกมาก็ตัวไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
ไม่กลัวมันก็ไม่จ้องมันเนี่ยไม่มีคนดูมันเลย
กำลังกินนม
กูต้องไม่กลัวงัว
ตัวนี้นอนแล้ว
ถ้าใครมาสู้กับกูกลัวงัวไม่ได้ คนกลัวคนไม่กลัวไม่ได้เข้าไม่ได้อย่ากลัวมัน มันก็แค่มันก็กินกระจัง มันก็แค่ไปไงแค่ซุกมันไม่จะวิ่งตามวิ่งตามงั้น
ไก่ก็คุยฟางกิน
มันแค่ไปทำความกลัวมัน ว่ามันจะไปทำลูกมันไม่เข้าไปหามันไง แต่คนเลี้ยงอย่าไปกลัว
ไก่ตีกัน เก่งซะด้วย
ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมีย ตัวแดง
มันเข้าก็ต้องไปเสียได้ มันมาเจอเกี่ยวแต่เมื่อวานนี้ไม่มีใครดูงัวกู ทีนี้มันไปทำท่า เนี่ยจำจับเลย
มันกี่วันออกอาทิตย์หนึ่งเหรอพ่อ
หกวัน
หกวันใช่ไหม
หกวันก็ไปได้ ไปนอน พักนึงได้นอน ถ้าแค่มันกินนานๆมันคนมันก็นอนแล้วทีนี้ ทีนี้ก็หาลูกมันตัวก็อยู่ในป่าในป่ามันก็สู้ มันไปนอนในป่าตัวมันก็เห็น
ไบเรีย
มันจะนอนเนี่ยตัวนี้
แมว บ่อน้ำ
ที่เป็นไอข้าว
มัน <coughs> แดงอ่ะมันเหมือนรู้ดีนะแต่ถ้าเอาหญ้าให้มันปุ๊บมันมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะมันวิ่งตามหญ้าอย่างเดียวเลย
มันไม่เจ็บ
อ่าใช่มันชอบ
เหมือนก็หมูมด
เลย เออ
แดงส่งต่อยยิ่งเจ็บกว่าอีกต่างหาก หายก็เหมือนเราฉีดยาให้เนี่ยกลัวจะหายแทงไปแล้วก็ไม่กินกันหรอกตับหน่อยเดียว
พอกินปุ๊บมันไม่สนอะไรแล้วอ่ะ
เหมือนมดกัด นี่เรากลัวเข็มมั้ง นี่มันก็กลัวเข็มจริง มันจึงไม่กลัว
พ่อขายขี้วัวหมดเลยเหรอ
ทำอย่างนี้ อยากให้มันเปิดไปสักวันลาออกอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพจไฟบ้านสวนเราค่ะ
ผมจะได้กี่วัน